สวัสดีค่ะ ดิฉัน extern รุสวรรณแล้วก็ extern ธนัญญานะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ Role of Digital Rectal Examination in Acute Appendicitis ค่ะ จาก scenario ดังกล่าวนะคะ ก็คือมีผู้หญิงอายุ 52 ปีค่ะ มา present ด้วยอาการปวดท้องแล้วก็คลื่นไส้มา 5 วันค่ะ มีอาการเบื่ออาหารร่วมด้วยนะคะ ตรวจร่างกายพบว่ามีไข้ 37.8 องศา ตรวจ abdomen เนี่ยก็พบว่ามีปวดท้องกดเจ็บบริเวณ right lower quadrant พร้อมกับมี guarding แล้วก็ rebound tenderness ด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็คือยังมีอาการเจ็บเวลาที่ไอนะคะ มีอาการเจ็บบริเวณ McBurney point ด้วย จาก CBC แล้วก็ UA เนี่ยพบว่าปกติดีค่ะ แล้วก็chest X-ray กับฟิล์ม abdomen เนี่ยก็ไม่พบความผิดปกติอะไร จาก scenario เบื้องต้นเนี่ยก็คือdifferential diagnosis ก็ทำให้นึกถึง acute appendicitis มากที่สุดนะคะ
ค่ะจาก scenario ที่กล่าวไปในเบื้องต้นนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็ได้ยก paper มา paper หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นของ Royal College of Surgeons of England นะคะ ในปี 2004 นะคะ ซึ่งเป็น prospective observational study นะคะ ซึ่งได้บอกไว้ว่า DRE เนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงทั้ง diagnosis หรือว่า initial management ของผู้ป่วยทั้ง 100 คนนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยทั้งหมดเนี่ยรู้สึก discomfort ต่อการทำ DRE ค่ะ แล้ว 93%เนี่ยก็ต้องการอยากจะทราบนะคะว่าเหตุผลในการทำ DRE คืออะไรหรือมีประโยชน์อย่างไรนะคะ เราก็เลยได้ไปรีวิว paper เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็พบสิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือ The role of digital rectal examination for diagnosis of acute appendicitis นะคะ ซึ่งเป็น systematic review ค่ะ แล้วก็ analyze แบบ meta analysis ค่ะ เขาก็ได้รวบรวมมาทั้งหมด 19 study ที่ตรงกับ inclusion criteria ของเขานะคะ กว่า 7,511 คนนะคะ ที่เข้าร่วมในวิจัยครั้งนี้นะคะ แล้วก็หลังจากการที่เขาได้วิเคราะห์ไปแล้วนะคะ sensitivity ทั้งหมดนะคะ ที่รวบรวมมาอยู่เพียงแค่ 0.49 นะคะ 95% CI เนี่ยก็ได้ 0.42 ถึง 0.56 ค่ะ และ specificity ของการทำ DRE เนี่ยก็อยู่ที่ 0.61 นะคะ 95% CI เนี่ยคือ 0.53 ถึง 0.67 ค่ะ Positive likelihood ratio เนี่ยอยู่ที่ 1.25 นะคะ 95% CI เนี่ยก็ค่อม 1 นะคะ และ negative likelihood ratio เนี่ยก็เท่ากับ 0.86 ซึ่งก็ CI ค่อม 1 เหมือนกันค่ะ ดังนั้นนะคะเขาก็เลยสรุปค่ะออกมาว่า acute appendicitis เนี่ยนะคะไม่สามารถ rule out หรือว่า rule in ได้จากการที่ทำ digital rectal examination ค่ะ ซึ่งดังนั้นนะคะเราก็ควรจะพิจารณาค่ะว่าการทำ DRE เนี่ยสมควรจะเป็น routine perform ในคนไข้ทุกๆคนหรือเปล่านะคะ นอกจาก paper นี้นะคะ ยังมีอีก paper หนึ่งค่ะ ซึ่งตีพิมพ์ในนิตยสาร Journal of Emergency Medicine นะคะ ปี 2012 ค่ะ ชื่อ paper ว่า Utility of Digital Rectal Examination in Emergency Department นะคะ ซึ่งอันนี้นะคะก็รวบรวมมา 16 paper นะคะค่ะ แล้วก็เขาก็กล่าวไว้อยู่ดีนะคะ จากการที่ได้เห็น sensitivity แล้วก็ specificity นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าถ้า age น้อยกว่า 12%เนี่ย sensitivity อยู่ที่ 55% specificity 75%นะคะ ถ้ามากกว่า 12%เนี่ย sensitivity ก็ยิ่งต่ำลงไปอีกก็คือ 44%แล้วก็ specificity เนี่ยคือ 44%เช่นกันค่ะเขาก็ได้บอกนะคะว่าการทำ DRE เนี่ยค่อนข้างที่จะมี low sensitivity และ specificity นะคะ แล้วเขาก็ได้แสดงตาราง odds ratio ของการตรวจร่างกายอื่นๆนะคะ นั่นก็คือการมี tender ที่ right lower quadrant นะคะ หรือว่า regarding rebound tenderness เนี่ยค่อนข้างที่จะมี odds ratio ที่เยอะแล้วก็มากกว่าการที่เราทำ DRE แล้วมี tender ที่ right side หรือ left side ของการทำนะคะ และอีก paper หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นของประเทศไทยเนี่ยค่ะ ก็ตีพิมพ์ใน Thai Journal of Surgery นะคะ ในปี 2008 นะคะ ก็จุดประสงค์เนี่ยเพื่อการทำการหา accuracy ของการทำ DRE เนี่ยว่ามากน้อยเพียงใดนะคะ โดยการทำเป็น retrospective cohort นะคะทำกว่า 113 เคส ซึ่งเป็น 80%นะคะ ก็ได้สรุปsensitivity ออกมาได้ในเคส acute appendicitis เนี่ย ทั้งหมด DRE จะ tender ประมาณ 52.3%นะคะ โดยเขาอธิบาย mechanism ของการที่มี positive tender ที่การทำ DRE เนี่ย โดยอธิบายไว้ 2 mechanism ค่ะ คือ 1 เนี่ย คือการทำ DRE เนี่ยทำให้โดนใช้นิ้วเนี่ยโดนตรง inflammation part ของ appendix พอดีนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นการ transmit ผ่าน bowel loop นะคะ แล้วก็ไปโดน inflammation part ของ appendix ที่ทำให้เกิดการ tender ตอนทำ DRE ได้ค่ะ โดยเขาก็อาจตั้งข้อสังเกตไว้นะคะว่าจริงๆ DRE อาจจะมีประโยชน์หรือเปล่าในการที่เป็น pelvic type ของ acute appendicitis นะคะ ซึ่งสายหน้าท้องอาจจะตรวจได้ไม่ชัดเจนนะคะ แต่การทำ DRE เนี่ยก็อาจจะทำให้โดนตัวinflammation part โดยตรงเลยนะคะ แต่จริงๆที่เขาสรุปออกมาแล้วเนี่ย pelvic type ก็มี sensitivity ของการทำ DRE เพียง 48%นะคะ ก็ยังถือว่ามี ค่อนข้างที่จะ low sensitivity ในการ detect หรือว่า rule in rule out หรือว่าการ identify type ต่างๆของ acute appendicitis เช่นกันค่ะ
ค่ะ เราก็มาดูกันนะคะว่าการทำ Digital Rectal Examination เนี่ยจะมีประโยชน์ในเคสแบบไหนค่ะ ใน Schwartz Principle of Surgery เนี่ยก็ได้กล่าวไว้ว่า กรณีที่ appendix เนี่ยอยู่ในบริเวณ pelvis นะคะ การตรวจ abdomen เนี่ยอาจจะไม่พบความผิดปกติก็ได้ค่ะทำให้มีการ misdiagnosis ของ acute appendicitis ไปได้เช่นกันค่ะ กรณีที่คนไข้มีอาการปวดท้องด้านขวานะคะ หรือว่ามี right side rectal tenderness เนี่ย การใช้ DRE เข้ามาช่วยประเมินเนี่ยก็จะมีบทบาทในการช่วยประเมิน inflamed appendix ที่ไม่สามารถตรวจพบได้จากไซหน้าท้องด้วยค่ะ ตรวจร่างกายโดยวิธี DRE นะคะข้อ1เนี่ยก็คือต้อง reassure ผู้ป่วยค่ะ โดยบอกผู้ป่วยว่าเรากำลังจะทำอะไรนะคะ แล้วทำไปเพื่ออะไรนะคะ แจ้งผู้ป่วยว่าขณะตรวจก้นเนี่ยอาจจะมีอาการเจ็บให้สามารถบอกได้ค่ะข้อ 2 นะคะ เรื่องการจัดท่านอนของผู้ป่วยค่ะ ในการตรวจ DRE เนี่ยก็จะจัดให้ผู้ป่วยอยู่ในท่านอนตะแคงซ้ายนะคะ โดยให้ถอดกางเกงชั้นในออกให้หมดค่ะ นอนในท่าเข่าชิดอก แล้วก็ให้ก้นอยู่ชิดกับขอบเตียงค่ะ ข้อ 3 เนี่ยก็คือการดูบริเวณ perineum ค่ะ การดูในที่นี้ก็จะตรวจหา external hemorrhoid ค่ะ skin tag ค่ะ rectal prolapse หรือว่าเป็นพวก anal fissure นะคะ อย่างรูปที่อยู่บนสไลด์เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าข้อรูป A ค่ะ ก็แสดงถึงให้เห็นว่าเป็น skin tag ค่ะ ส่วนรูป B ก็คือเป็น anal fissure นะคะ ข้อ 4 ค่ะ ให้ถามผู้ป่วยเพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยเบ่งออกมานะคะการที่ผู้ป่วยเบ่งเนี่ยเราก็จะดูไปด้วยว่ามีอุจจาระเล็ดออกมาหรือเปล่านะคะ อาจจะบ่งบอกได้ว่า sphincter อาจจะไม่ค่อยดีค่ะ หรือว่าดูว่ามี rectal prolapse หรือเปล่าค่ะ หรือว่ามี internal hemorrhoid หรือเปล่าค่ะ ข้อ 5 เนี่ยก็คือจะเป็นการตรวจ anal wink นะคะ โดยใช้สำลีปลายแหลมค่ะนำมาป้ายบริเวณทั้ง 4 quadrant ของ anal ค่ะ ก็จะเห็นว่ามี anal sphincter ก็จะทำงานนะคะ เป็นการตรวจทดสอบ sacral nerve ค่ะ ส่วนข้อ 6 นะคะ การคลำดูใน anal canal ค่ะ โดยเราจะใช้นิ้วชี้ของเรานะคะ ต้องใช้ KY jelly หรือว่าสาร lubricant เนี่ยเพื่อใส่นิ้วเข้าไปในก้นของผู้ป่วยนะคะ ก็แจ้งผู้ป่วยก่อนว่าจะนำนิ้วเข้าไปตรวจในช่องทวารหนักนะคะ แล้วก็ตอนที่ใส่นิ้วเข้าไปเนี่ยก็ดูว่าผู้ป่วยมีอาการเจ็บหรือเปล่าค่ะ ถ้ามีอาการเจ็บเนี่ยก็อาจจะทำให้สงสัยว่ามี anal fissure ได้มากขึ้นนะคะ ข้อ 7 ต่อมานะคะ ก็คือเป็นการตรวจ resting sphincter tone ค่ะ ดูว่าในท่าปกติเนี่ยผู้ป่วยมี sphincter tone เป็นยังไงค่ะ ข้อ 8 นะคะ ให้ palpate คลำบริเวณ rectal wall ค่ะ โดยเริ่มจาก anterior rectal wall ก่อนนะคะ บริเวณ anterior rectal wall เนี่ย ถ้าเป็นผู้ชายก็จะตรวจได้ prostate gland ค่ะ ให้คลำดูว่ามี nodularity หรือว่ามี consistency ที่แข็งผิดปกติหรือเปล่าค่ะ หรือว่าผู้หญิงเนี่ยก็จะคลำได้ cervix นะคะ ถ้าคลำพบ mass หรือว่าเป็นก้อนเป็น nodularity ขึ้นมาก็อาจจะทำให้นึกถึงว่ามี metastasis mass หรือเปล่าค่ะ ส่วนหลังจากนั้นเราก็มาคลำที่ rectal wall ทุกๆด้านนะคะ เพื่อดูว่ามี rectal shelf หรือว่าคลำได้ mass อะไรหรือเปล่าค่ะ ข้อ 9 นะคะ เป็นการตรวจ pelvic floor ค่ะ ก็อันนี้จะเป็น special test นะคะ ก็คือให้ผู้ป่วยลองเบ่งดูค่ะ ปกติเนี่ย anal sphincter แล้วก็ puborectalis เนี่ยจะ relax เมื่อผู้ป่วยเบ่งออกนะคะทำให้ perineum เนี่ยจะเคลื่อนที่ลงมาประมาณ 1-3.5 เซนติเมตรค่ะ แต่ว่าถ้าในคนที่มี pelvic floor dysfunction นะคะ ถ้าผู้ป่วยออกแรงเบ่งแล้วเนี่ย ไม่มีการเคลื่อนลงมาของ perineum เนี่ย ก็จะบ่งบอกได้ว่ามี pelvic floor dyssynergia ค่ะ ทำให้อาจจะมี blocking normal defecation ได้เช่นกันค่ะ ข้อ 10 นะคะ สุดท้ายก็คือตอนที่นำนิ้วที่ตรวจออกมาจากทวารหนักของผู้ป่วยค่ะ ก็ให้สังเกตดูว่าสีของอุจจาระเป็นอย่างไรนะคะ มีเลือดหรือว่าเป็น mucus ปนออกมาหรือเปล่าค่ะ